กลางหุบเขาลึกของประเทศจีน มีป่าแห่งหนึ่งที่ถูกหมอกปกคลุมตลอดทั้งปี คนท้องถิ่นเรียกมันว่าป่าหมอกแห่งกุ้ยโจว ว่ากันว่าหมอกที่นี่ไม่ใช่หมอกธรรมดา แต่เป็นหมอกที่คอยล่อลวงผู้คนให้หลงทาง และเสียงระฆังในหมอกคือเสียงเรียกจากวิญญาณ ผู้ใดได้ยินครบ9 ครั้ง จะไม่มีวันได้กลับออกมา นี่คือเรื่องจริงจากปากผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียว และคืนนี้คุณจะได้ฟังทั้งหมด เรื่อง ป่าหมอกแห่งกุ้ยโจวเสียงระฆังต้องสาป ตอนที่1ป่าหมอกแห่งกุ้ยโจว ป่าทางตะวันตกของกุ้ยโจว ผู้คนเล่ากันว่านั่นคือดินแดนต้องห้าม ไม่มีใครกล้าเข้าไปเกินหนึ่งคืน เพราะว่าหมอกในป่านั้นไม่ธรรมดา มันหนาจนบังทิศทางทุกด้าน บางครั้งได้ยินเสียงคนเรียกชื่อ แต่พอเดินหาต้นเสียงกลับว่างเปล่า ชาวบ้านเชื่อว่ามีวิญญาณเฝ้าป่า เล่ากันว่าคนที่หายไปจะไม่กลับมา มีเพียงเสียงในหมอกที่ยังวงเวียน วันนั้นทีมสารคดีจากเมืองใหญ่ ตัดสินใจเดินทางมาที่นี่ พวกเขาอยากพิสูจน์ความจริง หัวหน้าทีมชื่อหลิวชวน เขาเป็นคนไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ คิดว่ามันเป็นแค่ตำนานพื้นบ้าน ทีมงานมีทั้งหมด4 คน ทุกคนแบกกล้องและเสบียงพร้อม พวกเขาเดินเข้าสู่ป่าท่ามกลางหมอก เสียงนกเงียบลงจนผิดปกติ หมอกเริ่มหนาและเย็นขึ้นเรื่อยๆ แสงแดดถูกกลืนหายไปอย่างช้าๆ เสียงฝีเท้าก้องในความเงียบ เหงื่อเย็นซึมออกแม้อากาศหนาว อยู่ๆหญิงสาวในทีมชื่ออันอี้ หยุดเดินแล้วมองไปข้างหน้า เธอบอกว่าเห็นเงาคนผ่านไป แต่คนอื่นบอกว่ามีแค่หมอก อันอี้ยืนยันว่าเธอเห็นผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดสีขาวซีดเดินช้าๆ หลิวชวนหัวเราะบอกว่าเธอตาฝาด แต่เขาก็เร่งฝีเท้าเดินตาม เมื่อไปถึงกลับเจอทางแยกสองทาง ทั้งที่ตามแผนในแผนที่มีทางเดียว พวกเขาตัดสินใจเลือกทางซ้าย หมอกในเส้นทางนั้นขาวหนาขึ้น กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นเหมือนธูปเก่า ไม่มีลมพัดแต่หมอกกลับเคลื่อนไหว ทุกคนเริ่มรู้สึกเหมือนถูกจับจ้อง ในความเงียบนั้นมีเสียงกระซิบ เป็นภาษาที่ไม่มีใครฟังออก เสียงนั้นดังรอบทิศเหมือนอยู่ใกล้หู อันอี้เริ่มตัวสั่นและบอกว่าหนาว หัวใจทุกคนเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ จู่ๆกล้องของทีมงานก็ดับลง แบตเตอรี่เต็มแต่เหมือนไม่มีพลัง หลิวชวนเริ่มขมวดคิ้วอย่างจริงจัง เขาเรียกให้ทุกคนรวมตัวกัน แต่ตอนนับจำนวนกลับมี5 คน ทุกคนหันมามองหน้ากันอย่างงงงัน ชายแปลกหน้าที่เพิ่มมาสวมชุดโบราณ เขายืนเงียบและไม่สบตาใคร ใบหน้าเขาขาวซีดเหมือนไร้เลือด ก่อนใครทันพูดเขาก็หันหลังเดินลึกเข้าไป หมอกกลืนร่างนั้นหายไปในพริบตา หลิวชวนอยากตามแต่ถูกห้ามไว้ อันอี้บอกว่าตามไปจะไม่กลับมา ทุกคนเริ่มรู้แล้วว่าตำนานอาจจริง พวกเขาตัดสินใจเดินกลับทางเดิม แต่หมอกกลับทำให้ทุกทางเหมือนกัน ไม่มีร่องรอยเท้าของพวกเขาเอง เข็มทิศหมุนวนไม่หยุดเหมือนบ้า เสียงกระซิบเริ่มกลายเป็นเสียงร้องไห้ มันดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆจนทนไม่ได้ อันอี้เอามือปิดหูแล้วทรุดลง ทีมงานอีกคนเริ่มเดินออกนอกกลุ่ม เหมือนถูกบางสิ่งดึงให้ไป หลิวชวนคว้าแขนไว้แต่เย็นจัด เหมือนจับแขนคนที่ตายแล้วหลายชั่วโมง ชายคนนั้นหัวเราะเสียงต่ำ จากนั้นหมอกก็ปิดทึบจนมองไม่เห็นกัน ทุกอย่างมืดลงราวกับไม่มีวันเช้า ก่อนหมดสติหลิวชวนเห็นเงาขาวล้อมรอบ พวกมันยื่นมือออกมาอย่างช้าๆ แล้วเสียงหนึ่งกระซิบข้างหูว่า ตอนนี้พวกเจ้าก็เป็นส่วนหนึ่งของป่าแล้ว ตอนที่สองเสียงจากหมอก หลิวชวนสะดุ้งตื่นกลางความมืด รอบตัวเงียบกว่าที่เคยเงียบ หมอกยังคงหนาและเย็นเหมือนเดิม เขาหันไปมองแต่ไม่เห็นเพื่อน มีเพียงอันอี้ที่นั่งหายใจแรง เธอบอกว่าคนอื่นหายไปหมด หลิวชวนพยายามตั้งสติ เขาเรียกชื่อทีมงานแต่ไร้เสียงตอบ มีเพียงเสียงฝีเท้าเบาๆจากไกลออกไป ฝีเท้านั้นช้าเหมือนคนลากขา อันอี้เริ่มร้องบอกให้หนีออกไป แต่หมอกเหมือนกำแพงที่ขยับปิด ทั้งสองตัดสินใจเดินตามเสียง หวังว่าจะเจอใครที่เหลืออยู่ กลิ่นธูปเก่ายังคงโชยมาเป็นระยะ มันทำให้หัวมึนและเวียนหัว หลิวชวนเริ่มรู้สึกว่าร่างกายหนักขึ้น ทุกก้าวที่เดินยิ่งอืดและช้า เหมือนบางอย่างพยายามถ่วงเขาไว้ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงลานเล็กๆ พื้นดินปกคลุมด้วยใบไม้แห้งสีดำ ตรงกลางมีศาลเก่าๆพังครึ่งหนึ่ง เสาไม้ถูกเถาวัลย์รัดจนแตก มีรูปปั้นหินผู้หญิงในชุดจีนโบราณ ใบหน้าแตกแต่รอยยิ้มยังชัดเจน อันอี้ก้าวถอยทันทีที่เห็น เธอบอกว่าเป็นรูปปั้นในฝันของเธอ ฝันซ้ำกันหลายคืนก่อนมาที่นี่ ในฝันผู้หญิงคนนั้นเรียกชื่อเธอ แล้วพูดว่าเจ้าจะต้องกลับมา หลิวชวนขอให้เธอเล่าละเอียด แต่ก่อนเธอจะพูดเสียงระฆังดังก้อง มันดังมาจากในหมอกรอบทิศ เสียงนั้นชวนให้ขนลุกอย่างบอกไม่ถูก หลิวชวนรู้สึกเหมือนมีคนยืนข้างหลัง เขาหันไปแต่ไม่มีใครอยู่ กลับมีเงาดำเคลื่อนไหวที่ปลายตา และลมหายใจเย็นปะทะต้นคอเขา เสียงระฆังยังดังต่อเนื่อง แต่ตอนนี้มีเสียงสวดตามมา ฟังไม่ชัดว่าเป็นภาษาอะไร อันอี้เริ่มเดินตรงไปหาศาล เหมือนถูกเสียงนั้นสะกดจิต หลิวชวนรีบวิ่งไปดึงตัวไว้ แต่พอสัมผัสตัวเธอกลับเจอความเย็น เหมือนจับน้ำแข็งที่ซ่อนชีพจรคน ดวงตาเธอเริ่มขาวโพลน ริมฝีปากขยับคล้ายสวดมนต์ เสียงรอบตัวเงียบลงอย่างกระทันหัน หมอกแยกออกเผยให้เห็นเงาคน เป็นผู้หญิงในชุดขาวซีดจากก่อนหน้า เธอยืนอยู่หน้าศาลพร้อมรอยยิ้ม มือเรียวชี้ตรงมาที่หลิวชวน แล้วเอ่ยประโยคสั้นๆว่า กลับไปไม่ได้แล้ว ทันใดนั้นพื้นดินรอบศาลเริ่มสั่น เถาวัลย์คลานเข้ามาเหมือนงูหิวโซ หลิวชวนคว้าแขนอันอี้แล้ววิ่งหนี แต่ทุกทิศกลับวนมาที่ศาลอีกครั้ง เหมือนกำลังวิ่งอยู่ในที่เดิม เถาวัลย์เริ่มพันข้อเท้าอันอี้ เธอกรีดร้องแต่เสียงถูกหมอกกลืน หลิวชวนดึงเธอสุดแรงจนหลุดออก ทั้งคู่ล้มลงกลางลานใบไม้ดำ หญิงชุดขาวก้าวช้าๆเข้ามา ดวงตาเธอว่างเปล่าเหมือนหลุมลึก เธอก้มลงกระซิบข้างหูอันอี้ ทำให้เธอหยุดดิ้นทันทีราวถูกสะกด หลิวชวนตะโกนถามว่าพูดอะไร หญิงคนนั้นเพียงยิ้มและหายไปในหมอก ทิ้งไว้แค่เสียงระฆังเบาๆไกลออกไป อันอี้ลุกขึ้นอย่างเงียบงัน บอกเพียงว่าต้องตามเธอไป ก่อนจะเดินเข้าสู่หมอกอย่างมั่นคง หลิวชวนรู้ว่าถ้าปล่อยไปจะไม่เจออีก เขาจึงกัดฟันวิ่งตามเข้าสู่ความว่างเปล่า ตอนที่3ทางที่ไม่มีวันกลับ หมอกหนากลืนทุกทิศทางอีกครั้ง หลิวชวนพยายามมองหาอันอี้ เสียงฝีเท้าของเธออยู่ไม่ไกล แต่ทุกครั้งที่เขาวิ่งตามก็ไกลออกไป เหมือนระยะถูกยืดออกเรื่อยๆ หมอกเริ่มมีเงามืดหลายเงาเคลื่อนไหว บางเงาสูงผิดปกติบางเงาไม่มีหัว เสียงระฆังดังสลับกับเสียงสวด แต่ครั้งนี้ฟังชัดว่าเป็นภาษาจีนโบราณ หลิวชวนหยุดทันทีเมื่อเจอเงาดำขวาง มันสูงเกือบ2 เมตรและไม่มีใบหน้า เพียงช่องว่างกลวงที่มืดสนิท เงานั้นยื่นมือออกมาเหมือนขออะไร หลิวชวนถอยหลังแต่พื้นกลับนุ่มยวบ เหมือนเหยียบลงบนร่างคนในดิน เสียงครวญครางเบาๆดังขึ้นรอบเท้า เขากระโดดออกและวิ่งต่อไป หัวใจเต้นแรงราวจะระเบิด ในที่สุดเขาก็มองเห็นเงาขาวอีกครั้ง อันอี้เดินตามหญิงชุดขาวไปช้าๆ เธอดูสงบเหมือนคนละคน หลิวชวนตะโกนเรียกแต่ไม่มีปฏิกิริยา หญิงชุดขาวหยุดแล้วหันมามองเขา แววตานั้นเต็มไปด้วยความเศร้า เธอพูดเพียงว่าเจ้ากำลังทำผิด หลิวชวนถามว่าหมายถึงอะไร แต่เธอกลับชี้ไปที่ต้นไม้ใหญ่ด้านข้าง ต้นไม้นั้นมีเชือกเก่าผูกไว้หลายเส้น ปลายเชือกห้อยวัตถุบางอย่างลงมา เมื่อมองใกล้หลิวชวนขนลุกทันที มันคือหัวตุ๊กตาดินเผาหน้าคนจริง แต่ละหัวมีรอยแตกร้าวและคราบน้ำตา อันอี้มองภาพนั้นด้วยสายตาว่างเปล่า หลิวชวนเริ่มรู้ว่าที่นี่ไม่ใช่แค่ป่า มันคือที่คุมขังวิญญาณที่ไม่มีวันออก หญิงชุดขาวเริ่มเดินต่อ หมอกค่อยๆเปิดเผยเส้นทางหินโบราณ พื้นหินมีรอยแกะสลักเป็นอักษรโบราณ หลิวชวนมองแล้วจำได้ว่าเคยเห็นในตำรา มันเป็นอักษรสาปแช่งของหมอผีโบราณ ใช้กักวิญญาณไม่ให้ไปเกิด ทุกย่างก้าวของเขาหนักขึ้นอย่างประหลาด อันอี้เดินตรงไปโดยไม่สนใจ ในดวงตาเธอเริ่มมีหมอกสีขาวหมุนวน หลิวชวนพยายามคว้าแขนแต่สัมผัสว่างเปล่า เหมือนร่างเธอกำลังจางหาย หญิงชุดขาวหยุดและหันกลับมา บอกว่าใครที่ได้ยินระฆังครบ9 ครั้ง จะไม่มีวันกลับออกไป ทันใดนั้นเสียงระฆังก็ดังอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่8หัวใจหลิวชวนเต้นแรงจนแทบหยุด หลิวชวนตัดสินใจวิ่งไปข้างหน้า หวังจะพาอันอี้ออกก่อนเสียงครั้งที่9แต่หมอกเริ่มพัดวนอย่างบ้าคลั่ง เงาดำหลายสิบพุ่งเข้าล้อมรอบ พวกมันไม่มีใบหน้าและร่างบิดเบี้ยว ทุกเงาขยับเข้ามาพร้อมเสียงกรีดร้อง หญิงชุดขาวเอื้อมมือมาจับแขนหลิวชวน ความเย็นแล่นเข้าสู่กระดูกทันที เธอกระซิบว่าตอนนี้สายไปแล้ว เสียงระฆังครั้งที่9ดังสะท้อนทั่วป่า หมอกปิดสนิทจนมองไม่เห็นแม้แต่เงา หลิวชวนรู้สึกว่าพื้นหายไปใต้เท้า เขาร่วงลงในความมืดไม่มีที่สิ้นสุด มีเพียงเสียงอันอี้เรียกชื่อเขาแผ่วเบา และเงาขาวที่ลอยอยู่ไกลออกไป ก่อนสติจะดับเขาได้ยินเสียงว่า ยินดีต้อนรับสู่ป่าของข้า ตอนที่สี่พิธีต้องสาปหลิวชวนรู้สึกเหมือนร่างลอยอยู่กลางอากาศ ความมืดรอบตัวไร้จุดสิ้นสุด แต่ทันใดนั้นเขาก็แตะพื้นเย็นชื้น เสียงหยดน้ำดังสะท้อนก้อง แสงสลัวสลัวจากตะเกียงโบราณปรากฏขึ้น เผยให้เห็นอุโมงค์เก่า ผนังเต็มไปด้วยอักษรแกะสลัก หลายตัวอักษรเปื้อนคราบสีคล้ำเหมือนเลือด หลิวชวนค่อยๆลุกขึ้น หัวยังมึนจากเสียงระฆังครั้งสุดท้าย เขาได้ยินเสียงฝีเท้าของอันอี้อยู่ข้างหน้า รีบวิ่งตามจนมองเห็นแผ่นหลังเธอ แต่เธอเดินตรงไปโดยไม่หันกลับ อุโมงค์เริ่มกว้างขึ้นกลายเป็นโถงใหญ่ ตรงกลางมีแท่นหินที่วางระฆังเก่าไว้ ระฆังนั้นมีรอยแตกรอบขอบ แต่ยังคงแผกลิ่นธูปเก่าจางๆ อันอี้หยุดยืนหน้าแท่นหิน หญิงชุดขาวปรากฏขึ้นอีกครั้ง เธอเดินอ้อมแท่นแล้วหันมามองหลิวชวน บอกว่าเมื่อ100 ปีก่อนหมู่บ้านแถวนี้ทำพิธีบูชายัญเพื่อปกป้องตนเอง จากโรคระบาดและภัยธรรมชาติ พวกเขาเชื่อว่าหากเซ่นด้วยวิญญาณ หมอกจะคุ้มครองหมู่บ้านจากความตาย ทุก9 ปีจะต้องมีผู้ถูกเลือก เสียงระฆังคือสัญญาณของการรับวิญญาณ หลิวชวนถามว่าทำไมถึงต้องเป็นพวกเขา หญิงชุดขาวยิ้มเศร้าแล้วบอกว่า เพราะพวกเขาเดินเข้ามาในคืนพิธี และได้ยินเสียงระฆังครั้งแรก ตั้งแต่นั้นก็ถูกหมายตาเป็นของเซ่น หลิวชวนพยายามอธิบายว่าไม่รู้เรื่อง แต่เธอส่ายหน้าและบอกว่ากฎนี้ไม่มีข้อยกเว้น ผนังรอบโถงเริ่มเปลี่ยนสี จากหินกลายเป็นเงาคนหลายร่าง แต่ละร่างมีแววตาเศร้าและโกรธปนกัน เสียงกระซิบดังขึ้นจากรอบทิศ อันอี้เริ่มก้าวขึ้นแท่นหิน หลิวชวนพุ่งไปดึงแขนไว้ แต่ทันทีที่แตะตัวเธอ ภาพในหัวเขาก็เปลี่ยนเป็นภาพหมู่บ้านโบราณ ผู้คนในชุดเก่าเดินล้อมเวทีไม้ กลางเวทีมีเด็กผู้หญิงถูกมัดไว้ ใบหน้าตื่นตระหนกและร้องไห้ เสียงระฆังดังก้องพร้อมหมอกพัดเข้ามา หญิงชุดขาวในภาพยืนอยู่ข้างเวที น้ำตาไหลแต่ปากสวดมนต์ต่อไป หลิวชวนเข้าใจทันทีว่าเธอคือเหยื่อคนแรก ที่กลายเป็นผู้คุมพิธีนี้ตลอดกาล เมื่อภาพหายไปเขาก็ยังจับแขนอันอี้ไว้แน่น หญิงชุดขาวมองหลิวชวนอย่างลังเล บอกว่าเขายังมีทางรอด ถ้ายอมอยู่แทนที่อันอี้ และให้เธอเดินออกจากป่าไป หลิวชวนรู้ว่ามันคือกับดัก แต่แววตาของอันอี้เต็มไปด้วยความว่างเปล่า เหมือนเธอไม่รับรู้สิ่งรอบตัวแล้ว เงาดำรอบโถงเริ่มเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้ ทุกก้าวของพวกมันส่งเสียงกรีดร้องต่ำๆ หลิวชวนรู้สึกว่าตัวเองเริ่มหายใจลำบาก หญิงชุดขาวยื่นมือมาอีกครั้ง บอกว่าให้ตัดสินใจก่อนหมอกปิดถาวร ในใจเขาสับสนจนหัวแทบแตก เสียงระฆังดังขึ้นอีกระลอก คราวนี้ไม่ใช่9 ครั้งแต่ดังต่อเนื่องไม่หยุด หมอกเริ่มหมุนวนรอบตัวเขาเหมือนพายุ และภาพทุกอย่างก็สลายไปในความมืดอีกครั้ง ตอนที่ 5 เงาในร่างคน หลิวชวนลืมตาขึ้นอีกครั้ง รอบตัวคือป่าเดิมแต่ไร้หมอก อากาศเย็นและเงียบผิดปกติ เขามองไปรอบๆแล้วพบอันอี้ยืนหันหลัง เธอเหมือนกำลังพูดกับใครในความว่าง เสียงเธอแผ่วแต่เต็มไปด้วยความจริงจัง หลิวชวนพยายามฟังแต่ได้ยินเพียงบางคำ คำที่ฟังออกคือกลับบ้านและพิธี เขาเอื้อมมือแตะไหล่เธอ อันอี้หันกลับมาพร้อมรอยยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นไม่เหมือนเดิม ดวงตาของเธอมีหมอกสีขาวหมุนวน เหมือนในอุโมงค์เมื่อคราวก่อน เธอบอกว่าเรากำลังจะได้ออกไป แต่ต้องเดินตามทางที่เธอจะพาไป หลิวชวนลังเลเพราะไม่มั่นใจว่าใช่เธอจริงๆ พวกเขาเดินไปตามทางแคบๆในป่า รอบข้างเงียบจนแม้แต่ลมก็ไม่พัด หลิวชวนสังเกตว่าไม่มีเสียงสัตว์เลย พื้นทางเต็มไปด้วยรอยเท้าคนจำนวนมาก แต่รอยเหล่านั้นมุ่งไปทิศเดียวเท่านั้น อันอี้เดินเร็วขึ้นเรื่อยๆ ราวกับรู้ว่าปลายทางอยู่ตรงไหน หลิวชวนถามว่าเรากำลังไปไหน เธอตอบเพียงว่าไปหาทางออก แต่เสียงของเธอฟังแข็งและเย็นกว่าเดิม ไม่เหมือนน้ำเสียงที่เขารู้จัก อยู่ๆเงาดำก็โผล่พาดผ่านเส้นทาง ร่างสูงใหญ่ไร้หน้าเดินตัดหน้าทั้งคู่ อันอี้หยุดและทำความเคารพเงานั้น หลิวชวนเริ่มมั่นใจว่ามีบางอย่างผิดปกติ เมื่อเดินต่อพวกเขามาถึงลานโล่ง ตรงกลางมีบ่อน้ำหินเก่าเต็มไปด้วยตะไคร่ น้ำในบ่อเป็นสีดำและนิ่งสนิท อันอี้บอกว่าก่อนออกไปต้องส่องบ่อนี้ เธอก้มลงช้าๆและมองเข้าไปในน้ำ หลิวชวนทำตามแต่สิ่งที่เห็นไม่ใช่เงาตนเอง เขาเห็นภาพหญิงชุดขาวยืนอยู่ข้างหลัง พร้อมกับร่างของเขานอนอยู่บนแท่นหิน รอบตัวมีเงาดำหลายสิบกำลังมองลงมา เสียงระฆังดังก้องขึ้นจากในน้ำ ทำให้เขาผละหน้าออกทันที อันอี้ยังคงมองบ่อน้ำไม่ขยับ ริมฝีปากขยับเหมือนกำลังพูดกับใครในนั้น หลิวชวนคว้าตัวเธอขึ้นจากขอบบ่อ แต่น้ำกลับพุ่งขึ้นเป็นรูปมือจับแขนเขาไว้ แรงจากมือน้ำนั้นเย็นจนปวดกระดูก มันพยายามดึงเขาลงไปในบ่อ หลิวชวนกระชากแขนเต็มแรงจนหลุด แต่มือของเขามีรอยช้ำเป็นรูปนิ้วชัดเจน อันอี้หันมามองด้วยสายตาว่างเปล่า บอกว่าเราต้องกลับเข้าไปในนั้น เพราะที่นั่นคือบ้านที่แท้จริง หลิวชวนถอยหลังอย่างไม่ละสายตา แต่รอบลานกลับมีเงาดำทยอยโผล่มาทีละตน เสียงสวดมนต์ดังขึ้นรอบทิศ หมอกเริ่มกลับมาอีกครั้งอย่างรวดเร็ว อันอี้ยื่นมือมาให้เขาจับ และพูดเพียงว่าถ้าไม่มากับฉันตอนนี้ นายจะไม่มีทางได้กลับไปอีกเลย หลิวชวนลังเลเพราะไม่รู้ว่าเธอยังเป็นคนเดิมอยู่หรือไม่ ตอนที่6หมอกปิดตลอดกาล หลิวชวนยืนนิ่งมองมือของอันอี้ หมอกหนาปกคลุมรอบตัวอย่างรวดเร็ว เสียงสวดดังขึ้นชัดเจนราวอยู่ในหัว เขารู้ว่าถ้าเอื้อมมือจับอาจไม่ได้กลับ แต่ถ้าไม่จับเธออาจหายไปตลอด อันอี้มองเขาด้วยสายตาเย็นชืด ไม่มีแววชีวิตเหมือนคนที่เขารู้จัก เสียงระฆังดังขึ้นช้าๆหนึ่งครั้ง สองครั้ง ก้องสะท้อนในอก ทุกครั้งที่ดังหมอกจะหนาขึ้นอีก ร่างของเงาดำรอบลานเริ่มขยับเข้ามา หลิวชวนถอยหลังแต่ชนกับเงาหนึ่ง มันยื่นมือเย็นจะแตะที่ต้นคอเขา ภาพความทรงจำไหลบ่าเข้ามาทันที ภาพพิธีบูชายัญนับร้อยปีที่แล้ว และภาพเหยื่อทุกคนที่ไม่เคยได้กลับบ้าน อันอี้เอ่ยเสียงเบาว่าถ้าไปกับฉัน หมอกจะไม่ทำร้ายนาย เธอก้าวเข้ามาใกล้จนเหลือเพียงหนึ่งก้าว ดวงตาหมุนวนด้วยหมอกสีขาวขุ่น หลิวชวนถามว่าเธอยังเป็นคนเดิมไหม อันอี้นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มเศร้า บอกว่าบางส่วนของเธอยังอยู่ แต่ส่วนอื่นได้อยู่ที่นี่ไปแล้ว เสียงระฆังดังครั้งที่สามครั้งที่สี่ เงาดำทุกตนหยุดขยับเหมือนรอคำตอบ หลิวชวนรู้ว่าถ้าครบ9ครั้งหมอกจะปิดถาวร เขามองรอบตัวหาทางหนี แต่มีเพียงบ่อน้ำดำอยู่ด้านหลัง น้ำในบ่อสั่นไหวราวกำลังเรียกหาใครบางคน กลิ่นธูปเก่าโชยแรงจนแทบอาเจียน เสียงครั้งที่ห้าครั้งที่หกดังขึ้น หมอกเริ่มไหลเข้ามารอบเท้า อากาศเย็นจนปอดแสบ เงาดำเริ่มพึมพำถ้อยคำโบราณ หลิวชวนตัดสินใจพุ่งไปที่บ่อน้ำ หวังว่ามันอาจเชื่อมไปยังที่อื่น อันอี้ร้องเรียกเสียงดังแต่น้ำเสียงเปลี่ยนไป ฟังเหมือนหญิงชุดขาวมากกว่าตัวเธอ มือเย็นหลายคู่พุ่งขึ้นจากบ่อ แต่แทนที่จะดึงเขากระโดดลงไปเอง ความเย็นปะทะทั่วร่างจนหูอื้อ ภาพรอบตัวมืดสนิทแต่มีแสงขาวไกลออกไป เขาว่ายเข้าไปหาแสงนั้นเต็มแรง เสียงระฆังดังครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปดใกล้จะปิดตลอดกาล หลิวชวนพุ่งออกจากผิวน้ำ พบว่าตัวเองอยู่ริมแม่น้ำใกล้หมู่บ้าน หมอกหายไปเหลือเพียงอากาศเย็นยามเช้า เขาหันกลับไปมองป่าที่เพิ่งออกมา แต่ไม่มีหมอกหรือเสียงใดหลงเหลือ เพียงเงาสีขาวยืนอยู่ลึกเข้าไปในต้นไม้ อันอี้ไม่ได้ออกมากับเขา หัวใจหลิวชวนหนักอึ้งแต่ไม่มีเวลาเสียใจ เขาเดินออกจากป่าด้วยร่างกายสั่นเทา ชาวบ้านที่เห็นเขาต่างตกใจ บอกว่าไม่มีใครกลับจากป่านั้นมานานหลายสิบปี คืนถัดมาขณะเขาหลับ เสียงระฆังดัง9ครั้งในความฝัน และอันอี้ยืนอยู่ตรงปลายเตียง กระซิบว่าตอนนี้นายก็เป็นของป่าแล้ว หมอกในป่าอาจจางหายไปในยามเช้า แต่เสียงระฆังยังคงดังอยู่ในหัวเขาทุกคืน ราวกับเตือนว่าป่ากำลังรอวันเรียกกลับ และบางที คนที่คุณคิดว่ารอดออกมาแล้ว อาจเหลือเพียงร่าง ส่วนวิญญาณยังติดอยู่ในหมอกตลอดกาล